ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับพิเศษมากๆเลย เพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อคนพิเศษโดยเฉพาะจะพิเศษอย่างไร เราไปรับชมกันครับ วันนี้เราอยู่ในงานเฉลิมฉลองสุดยิ่งใหญ่แห่งปี 45 ปีคูโบต้า 45 ปีแห่งความสุข จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน เราไปรับชมกันครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในในงานกัน ในงานมีการเปิดตัวสินค้าใหม่ มีอะไรบ้างไปดูกันครับ
นี่เลยครับพระเอกของเราพระเอกในงานของเราในวันนี้นะครับ ที่หลายๆ คนเฝ้ารอก็คือแทรกเตอร์รุ่น L Metallic Edition ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับพิเศษมากๆเลย เพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อคนพิเศษโดยเฉพาะจะพิเศษอย่างไร เราไปรับชมกันครับ นี่เลยครับ ครั้งแรกนะครับที่มาพร้อมกับสีพิเศษ สีส้มลาวาเมทัลลิกมาพร้อมกระทะล้อ สีใหม่ สีเทาดำเท่ดุดัน ไม่เหมือนใคร รุ่นนี้นะครับเขาจะมีเพียงแค่ 2 ขนาดเท่านั้น คือขนาด 40 แรงม้าและ 50 แรงม้า เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เรายังมาพร้อมกับสติกเกอร์ ฉลอง 45 ปีคูโบต้า 45 ปีแห่งความสุข ติดที่รถแบบเท่ๆ ที่ไม่เหมือนใครสำหรับใครที่สนใจนะครับ ต้องบอกว่าต้องรีบเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับเขามีจำกัดเพียงแค่ 1,000 คันเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญตอนเนี้ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษมากมายรอทุกท่านอยู่นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถดูรถได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายคูโบต้าใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับไปเราไปรับชมบรรยากาศภายในงาน 45 ปีคูโบต้า 45 ปีแห่งความสุข ต้องบอกว่างานวันนี้นะครับ นอกจากพระเอกของเรานะครับ ที่เปิดตัวในวันนี้นะครับ เราก็ยังมีนะครับรถแทรกเตอร์รุ่นอื่นๆนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชม มีรถให้เราชมเนี่ยเยอะมากเลยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ เรามีน้องเซลล์ที่น่ารักนะครับ น้องเซลล์คูโบต้าคอยให้คำแนะนำต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ กับคูโบต้านะครับที่จัดงานดีๆอย่างนี้ให้กับเรานะครับ 45 ปีคูโบต้า 45 ปีแห่งความสุข